สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FEARNERY นะคะ นี่นะคะก็เข้าใกล้เดือนกุมภาพันธ์แล้วนะคะ ซึ่งเป็นเดือนแห่งความรักนะคะเฟิร์นจะพาทุกคนนะคะ มาจัดห้องต้อนรับวันวาเลนไทน์กันนะคะ มาดูกันนะคะว่าเฟิร์นจะแต่งห้องเป็นในสไตล์ไหนนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ค่ะก็เดี๋ยวเราจะมาแกะของที่จะแต่งห้องกันเลยนะคะ บอกเลยว่าไม่ได้มีเยอะมากนะ แต่เฟิร์นรู้สึกว่ามันจะช่วยเพิ่มบรรยากาศคืนพิเศษได้นะคะ อย่างแรกนะคะ วันวาเลนไทน์เรานึกถึงอะไรก็ต้องเป็นดอกกุหลาบนะทุกคนนี่ชึบ นี่นะคะ เป็นสีแดงเลยนะเฟิร์นอ่ะมันจะโทนเห็นไหมโทนน้ำตาลขาวเทาไม้ทองอะไรเงี้ยเฟิร์นก็คิดว่าการที่เฟิร์นมีดอกกุหลาบนะคะมันก็จะช่วยแบบขับความแพงความ luxury มาได้นะ นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ ใส่แจกัน ต่อไปนะคะก็จะโละของเก่ามาแต่งใหม่นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นดอกกุหลาบที่แฟนเฟิร์นเคยซื้อมาให้นะคะวาเลนไทน์ในสักวาเลนไทน์หนึ่งนะคะ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นแบบเหมือนดอกจริงที่ไปอบทำให้แบบมันแห้งนะคะ แล้วก็มันอยู่ได้นานขึ้นนะคะ ค่ะข้างในมันก็จะเป็นอย่างนี้ทุกคน ก็จะเป็นดอก สวยนะ แล้วมันก็อยู่ได้นานด้วย ก็จะเอามาเป็นพ็อปแต่งเหมือนกันนะคะ วันวาเลนไทน์ก็คือคนมีคู่ใช่ปะล่ะ เราก็ต้องเอารูปคนมีคู่มาวางประดับบ้านไว้นะคะ ก็เนี่ยเฟิร์นก็ไปเอารูปเก่า อันนี้เคยทำไว้นานแล้ว เฟิร์นมีอันนี้ด้วยทุกคน เป็นรูปโพลารอยด์ค่ะ เป็นรูปโพลารอยด์นะคะ อันนี้เป็นตอนที่เพิ่งเจอกันวันแรก ว้ายเขิน <laughs> นี่นะคะ ก็มีประมาณนี้ ซึ่งเฟิร์นอะกะว่าจะเอามาใส่กรอบอย่างนี้นะคะ เอารูปแบบตอนเพิ่งเจอกันดีกว่าเนาะระลึกหวานๆนี่น่ารัก และเพื่อเพิ่มความสมบูรณ์แบบนะคะ ของคืนวันพิเศษคืนวันวาเลนไทน์นะคะ จะขาดสิ่งนี้ไปไม่ได้เลยนะ คือกลิ่นนะคะ ทุกคนกลิ่นหอมนะคะ จากแบรนด์นี้เลยค่ะ Jasmali นะคะ ซึ่งแบรนด์นี้นะคะ เพื่อนเฟิร์นแนะนำมานานแล้วว่ามันหอมมาก พอใกล้วาเลนไทน์นะคะ ทางแบรนด์นะคะ ออกคอลเลกชันใหม่ค่ะ ซึ่งเป็นคอลเลกชันพิเศษนะคะสำหรับวันวาเลนไทน์ค่ะ จะเป็นกลิ่นพิเศษนะคะ เทียนหอมนะคะ กับก้านไม้หอมนะคะ เอาจริงๆนะ ตอนแกะพัสดุออกมา มันหอมตั้งแต่แกะพัสดุเลยอะนี่ขนาดยังไม่ได้แกะข้างในนะคะ รวมถึงทุกคนดู packaging มันหรูหรานะ มันดูแพงนะ เนี่ย เฟิร์นว่าแบบให้เป็นของขวัญดูดีมากเลยของทุกคน เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นขอแกะเทียนหอมก่อนนะคะ โอ้ยหอมมากอ่ะทุกคน โอ้ยหอมอ่ะโอ้ย packaging น่ารักเห็นปะ โอ้ยเป็นกามเทพนะคะสององค์น่ารัก เหมาะกับวาเลนไทน์จริงๆ มันหอมมากทุกคน มันหอมกลิ่นแรกที่ได้กลิ่นก็คือกลิ่นมะลินะคะ ก็ตามชื่อแบรนด์เขาเลยว่า Jasmali นะคะ แต่ว่ามันไม่ได้มีแค่มะลิอย่างเดียวอ่ะ มันมีกุหลาบ มันมี floral อย่างอื่นด้วยนะคะ แล้วมันหอมนวลนะคะทุกคน มันหอมเย้ายวนอะแต่ว่าไม่ได้หอมแบบตะโกน มันหอมแบบดูแพงนะคะ feel คนคลั่งรักประมาณนั้นอะ feel แบบเริ่มต้นคบกับแฟนอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยทุกคน แล้วในเนี้ยเขาก็เขียนว่า contain นะคะ ก็คือ natural soy candle นะคะ ก็คือเทียนถั่วเหลืองเนาะ essential oil นะคะ jojoba oil shea butter and vitamin E นะคะ ก็คือเป็นแบบธรรมชาติหมดเลยเนาะ โอ้ยดีอะ จมูกบานไปหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวต่อไปไปดูก้านไม้หอมนะคะ โอ้ยน่ารัก เฮ้ยทุกคนมันมีดอกไม้อยู่ข้างในด้วยอ่ะ ก้านไม้หอมน่ารักมากเลยอ่ะ ข้างในจะเป็นดอกไม้นะคะ แล้วก็ข้างนอกก็จะเป็นแบบเทวดาสององค์เหมือนกับคล้ายๆเทียนหอมเลยนะคะ ซึ่งแบบเนี้ยเฟิร์นว่ามันเหมาะกับการวางไว้เพื่อให้แบบกลิ่นมันกระจายตัวไปทั่วบ้าน เวลาเราเดินเข้าบ้านมาเราก็ได้กลิ่นแหละ แต่ถ้าช่วงเวลาไหนนะคะ ที่ได้บรรยากาศด้วยนะคะ แล้วก็อยากให้กลิ่นมันตลบอบอวลไปทั่วบ้านนะคะ เฟิร์นมองว่าจุดเทียนหอมไปด้วยนะคะ พร้อมกับวางอันนี้ไปด้วยนะคะ ก็จะทำให้บรรยากาศมันมีความโรแมนติก feel คลั่งรักนะคะ นี่เลย ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดห้องกันเลยนะ มาดูซิว่าเราจะวางพระเอกกับนางเอกสองคนนี้ไว้ตรงไหนดีนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมให้ห้องเพิ่มบรรยากาศให้ห้องนะคะ ไปดูกันเลย
내게로 와서 melt my heart. 봄의 향기를 담은 그대를 보며 그냥 웃음만 짓게 돼. Don't know what to say. You are just like one spring day. 설레임을 주는 걸
ค่ะทุกคนตอนนี้ก็จัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็เทียนหอมนะคะ อยู่ตรงนี้ ส่วนก้านไม้หอมก็อยู่ตรงนู้นนะคะ ขนาดเอามาวางแป๊บเดียวอ่ะกลิ่นมันกระจายตัวดีมากเลยนะคะ แบบเมื่อกี้แฟนเฟิร์นเดินผ่านก็คือเปลี่ยนน้ำหอมหรอ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าบรรยากาศตอนกลางคืนอ่ะจะเป็นยังไงบ้าง จุดเทียนดื่มด่ำกับบรรยากาศอันโรแมนติกนะ
Sunny day, you make my dream come true. 행복한 너 그리고 나 우릴 비추고 With you by my side 멈춘 시간 속 서로가 마주하는 이곳 I can see you through a little far away. 내게로 가서 melt your heart. 조금
ค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ เทียนหอมแล้วก็ก้านไม้หอมคอลเลกชันพิเศษวันวาเลนไทน์นี้นะคะ ก็สามารถไปสั่งซื้อได้ที่ IG Jasmali Official นี้เลยนะคะ เป็นการเพิ่มบรรยากาศนะคะ ให้คืนพิเศษสำหรับคนพิเศษนะ ก็ยังไงก็อย่าลืมติดตาม FEARNERY ด้วยนะคะ เฟิร์นไปดูหนังต่อก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
너 그리고 나 우릴 비추고 With you by my side 멈춘 시간 속 서로가 마주하는 이곳 I've been waiting for a love like this.